สวัสดีครับ วิธีการใช้บัตร PLAY นะครับ ในการจ่ายเงินค่ารถไฟฟ้า MRT นะครับจะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ สายสีม่วงนะครับหรือจะเป็นรถไฟฟ้า SRT สายสีแดงนะครับตรงนี้ก็สามารถทำการ ใช้บัตร PLAY ทำการจ่ายได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะครับ ก็ มาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก็คือว่าทำการเติมเงินที่เป๋าตังเปนะครับในบัตร PLAY ให้เรียบร้อยก่อนนะครับคลิกเข้ามานะครับกดที่หน้าหลักเป๋าตังเปนะครับกดเข้าไปครับผมด้านขวานะครับ ก็เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็ กดที่บัตร PLAY ด้านล่างอีกทีนึงนะครับกดเข้ามาครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการเติมเงินนะครับกดเติมเงินได้เลยครับการเติมเงินนะครับก็สามารถดูได้ที่ช่องแอดเลยนะครับผมก็จะมีให้ เช่นกันนะครับผมก็ยังไงเมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับก็มาถึงขั้นตอน การใช้จ่ายนะครับในการ จ่ายด้วยบัตร PLAY นะครับก็ไปที่หน้างานนะครับผม ก่อนทางเข้าประตูตั้นด่านนะครับจะมีให้แตะเราทำแตะนะครับแตะเสร็จแล้วก็ทำการเข้าได้เลยครับผมแล้วก็มาถึงตอนออกก็จะแตะออกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรวจสอบความถูกต้องกันครับตัดถูกหรือเปล่า ส่วนวิธีการดู รายจ่ายนะครับที่ทำการจ่ายขึ้นรถไฟของ MRT ไปนะครับผมว่า ดูว่าบัตร PLAY มีการตัดจริงหรือเปล่านะครับเรามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็ไปที่บัตร PLAY ด้านล่างนะครับตรงมุมขวานะครับกดเข้ามาครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะกดที่บัตร PLAY นะครับกดเข้ามาครับตรงกลางครับเสร็จแล้วเราก็จะเจอนะครับเป็นรายการย้อนหลังนะครับว่า โชว์อยู่ด้านล่างนะครับว่าจ่ายค่าสินค้าบริการนะครับวันที่31ธันวานะครับ แล้วก็เป็นรถไฟ MRT BEM นะครับผมตรงนี้ยอดเงินก็26 บาทนั่นเองครับผมก็การตัดเงินนี้จะตัด สักพักใหญ่ๆนะครับก็คือค่อนข้างจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าก็ประมาณช่วงของแอดก็ประมาณตี 2ครับตี 2กว่านะครับกว่าจะตัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัดตามจริงนะครับตัดก็คือถูกต้องทุกอย่างนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้บัตร เพนะครับเป็นวิธีการใช้บัตร PLAY ขึ้นรถไฟฟ้า MRT นั่นเองครับผมก็ขอบคุณครับ พี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ